พรหมลิขิตผูกคุณไว้กับใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟ อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลม เป็นคนดุ เป็นคนชัดเจน หนักแน่นมั่นคง เอาจริงเอาจังมากๆนะคะ เวลาเย็นก็คือเย็นเป็นน้ำแข็งเลย นิ่งๆเงียบๆนะคะ เวลาร้อนก็ร้อนเป็นไฟเลยในพลังงานของคุณ ขยันอดทนตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ตัดสินใจทำอะไรทำจนสุดไปจนสุด ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ แม้จะต้องทำตามลำพังก็จะทำ ทำจนสุดความสามารถ ทำอย่างดี ทำอย่างตั้งใจเลยนั่นเอง ชีวิตที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ง่ายนะคะ ล้มลุกคลุกคลาน หรือว่าต่อสู้ฝ่าฟันมาตามลำพัง แต่ก็ทำให้คุณเข้มแข็งมาได้จนถึงวันนี้นั่นเอง มาถึงวันนี้ก็คือไม่กลัวอะไรแล้ว ผ่านมาได้หลายอย่างหลายสถานการณ์มากๆ ต่อจากนี้จะพบเจอกับอะไรคุณก็ไม่กลัวนั่นเอง เพราะพลังงานที่ขึ้นมามีประสบการณ์ชีวิตที่ค่อนข้างโชกโชนแล้วก็ ผ่านมาหลายเรื่องราวแล้วนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าพรหมลิขิตผูกคุณไว้กับใคร ขอพลังงานของคนที่พรหมลิขิตผูกคุณไว้กับเขาหน่อยนะคะ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เดียมพอลเลอร์พลังงานของคนราศีเมษ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนราศีเมษ ดูเป็นผู้ใหญ่ใจดี มีความอบอุ่นนะคะ ดูหนักแน่นมั่นคง แล้วก็เอาอกเอาใจปกป้อง ดูแล อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ มีความอบอุ่นหัวใจมากๆ แต่บุคลิกนิ่งๆของเขาจริงๆแล้วเป็นคนขี้อาย เป็นคนเขินอาย เป็นคนไม่กล้าแสดงออก จนกว่าจะแน่ใจ จนกว่าจะมั่นใจเขาถึงจะแสดงออกถึงความรัก หรือว่าสารภาพรัก พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ด่วนตัดสินใจใคร แล้วก็อาจ ถ้าไม่รู้จักอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ อัธยาศัยดี เป็นคนที่ดูแล take care คนอื่นเก่ง หรืออาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ friendly พูดคุยกับคนอื่น หรือว่าดูแลคนอื่น ดีเหมือนกันหมดก็ได้นะคะ แต่ถ้ารู้จักจริงๆจะรู้ว่าคนพิเศษของเขา เขาจะดูแล เขาจะ take care เขาจะใส่ใจ แล้วก็หากว่าเขาเจอคนที่ใช่ เขาก็พร้อมที่จะหยุด เขาก็พร้อมที่จะชัดเจนนะคะ ไม่ได้สารภาพรัก ไม่ได้ชัดเจนกับใครง่ายๆ แต่หากเขาพบเจอคนที่ใช่ เขาก็พร้อมที่จะหยุด แล้วก็พร้อมที่จะชัดเจนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคุณกับเขาได้พบเจอกันหรือยังนะคะ คุณแล้วก็พรหมลิขิตของคุณนั้นได้พบได้เจอกันหรือยัง The Moon นะคะ ความกลัว ความว้าวุ่น ความไม่ชัดไม่เคลียร์นะคะ Six Sense ลางสังหรณ์นะคะ ความลับเก็บซ่อนไว้นะคะ หากว่าได้พบได้เจอกันความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังเดาทางกันไม่ออก ยังเดาใจกันไม่ออก แฮงแมนความคาราคาซังนะคะ มีเกณฑ์มากๆว่าได้พบได้เจอกันแล้วนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ยังไม่ชัดเจน ยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไง แต่ว่ามีเซนส์ที่สัมผัสกันได้ มีความแอบหึง แอบหวง แอบห่วงใยกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับพลังงานของความรู้สึกดี สายใยที่ผูกกันในหัวใจนะคะ หากว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าจะให้ตัดใจก็ตัดใจจากกันไม่ได้ ยังคงมีความเสียดาย ยังคงมีความอาลัยอาวรณ์กันอยู่ มีความคลาคสังกันอยู่นั่นเองนะคะ ได้พบได้เจอกันแล้ว ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน หรือหากว่าความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ช่วงนี้ก็อาจจะเหมือนกับมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับไม่ค่อยเข้าใจกัน มีความรู้สึกว่าบุคลิกต่างกันจะไปกันได้ไหมนั่นเองนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นคนที่แบบแข็งๆทื่อๆนะคะ แข็งกระด้างมากๆ อาจจะไม่ค่อยมีความอ่อนโยนสักเท่าไหร่ แต่พลังงานของเขามีความอ่อนโยน มีความอบอุ่นในขณะเดียวกันก็เหมือนกับมีไม่ได้อยากจะอ้อนมาก หากว่าไม่มั่นใจ ยิ่งบุคลิกของคุณตอนนี้ก็คืออ่านใจยากมากๆ ว่าคุณรู้สึกกับเขายังไง เขาก็จะดูนิ่งๆนะคะ เขาก็จะนิ่งตอบ แต่ก็รับรู้ได้ถึงความจริงใจของเขา แต่หากเขามั่นใจว่าคุณรู้สึกดีกับเขามากๆ เขาจะเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษนะคะ สับสนลังเลไม่แน่ใจนะคะ ฟุ้งซ่าน มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของกันและกันแล้ว ได้พบได้เจอกันแล้ว แต่ว่าต่างคนต่างไม่รู้ใจตัวเองนะคะ เป็นคนที่สนิท อาจจะสนิทที่สุดในตอนนี้มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนนั่นเองนะคะ พรหมลิขิตของคุณผูกไว้กับใคร พลังงานของพรหมลิขิตของคุณ คุณและเขาได้พบเจอกันแล้ว ได้รู้จักกันแล้ว ได้พูดได้คุยได้ออกเดทกันแล้ว บางคู่ก็อาจจะเป็นแบบมากกว่าเพื่อนนะคะ แต่ว่าแค่ยังไม่ใช่แฟนยังไม่มีสถานะให้กันนะคะ มีความรู้สึกในหัวใจที่ผูกโยงเชื่อมโยงถึงกันไว้ เราก็รู้สึกสับสนในความรู้สึกที่มีให้กันและกัน ต่างคนต่างยังไม่รู้ใจตัวเองก็ได้ หรือว่าหากว่ารู้ใจตัวเองแล้ว ก็อาจจะไม่รู้ใจของอีกฝ่ายว่าเขาอยากชัดเจนด้วยไหม เขาคิดกับคุณเหมือนที่คุณคิดหรือเปล่า แล้วตัวเขาก็สับสน คือยังอยู่ในสถานการณ์ของความสับสนไม่แน่ใจในหัวใจของตัวเอง หรือว่าไม่แน่ใจของหัวใจของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่มีเกณฑ์มากๆว่าได้พบได้เจอกันแล้ว เพียงแค่อาจจะยังไม่รู้ใจตัวเอง หรือว่ายังไม่รู้ใจของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ